บ้านเดี่ยวพื้นที่ใหญ่ 240 ตารางวา พื้นที่ภายใน 248 ตารางเมตร ตั้งอยู่บนถนนเคหะร่มเกล้า ย่านชุมชนและอาคารสำนักงาน สวัสดีครับทุกท่าน ผมนุจาก Bangkok Smile Property ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ทำเลดีที่น่าสนใจสุดๆ ที่ท่านไม่ควรพลาดอีกหลังหนึ่ง
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนถนนเคหะร่มเกล้า ซอยเคหะร่มเกล้า 74 ย่านอาคารสำนักงานและชุมชน การเดินทางสะดวกสบายมากๆครับ พื้นที่บ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่ถึง 240 ตารางวา ด้านหน้ากว้าง 23 เมตร ลึก 42 เมตร หน้าบ้านหันทางทิศใต้นะครับ ด้านข้างบ้านติดกับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ส่วนด้านหน้ามีอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ดูจากภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าพื้นที่บ้านกว้างมากๆ สามารถแบ่งโซนด้านหน้าทำร้านอาหารหรือคาเฟ่ได้สบายๆ ส่วนอาคารหลังเล็กที่ท่านเห็นคืออาคารเลี้ยงนกพิราบนะครับ ลองเข้ามาดูพื้นที่ภายในตัวบ้านกันนะครับ ประตูหน้าบ้านติดมอเตอร์ไฟฟ้า สั่งเปิดปิดจากรีโมทได้สะดวกสบายมากๆ ในบ้านมีที่จอดรถในร่มให้2คันนะครับ ส่วนนี้เป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน ก่อนเข้าบ้านเจ้าของได้ทำสระน้ำเล็กๆ2ข้าง มีตุ๊กตาตกแต่งโดยรอบ มาดูด้านข้างของบ้านกันนะครับ จะมีอาคารเลี้ยงนกพิราบตั้งอยู่ ถ้าต้องการพื้นที่เพิ่มสามารถรื้อถอนได้ครับ มาดูด้านข้างบ้านอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ ในตัวบ้านมีพื้นที่ 248 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ การตกแต่งตัวบ้านจะใช้โทนสีชมพูออกแนวหวานๆ ด้านนี้จะเป็นโซน Living Room นะครับ ยกพื้นสูงขึ้นเล็กน้อย ปูพื้นด้วยไม้ปาเก้ มี built-in สำหรับวางของและทีวีเรียบร้อยครับ ส่วนด้านนี้เป็นที่ว่างสำหรับวางโซฟา ใช้สำหรับรับแขกได้ครับ ห้องน้ำชั้นล่างครับ แบ่งโซนอาบน้ำติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อย โซนด้านหลังเป็นห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนชั้น 2 กันนะครับ เข้ามาดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะครับ ปูพื้นด้วยไม้ปาเก้ ผนังทาสีออกโทนฟ้า อย่างที่บอกไปครับว่าบ้านนี้มีแค่2ห้องนอน จึงทำให้ได้ห้องนอนที่ใหญ่มากๆครับ ส่วนด้านนี้เป็นห้องนอน master ครับ ห้องน้ำในห้องนอน master ครับ แยกส่วนเปียกให้เรียบร้อย มีม้านั่ง ผู้สูงอายุอาบน้ำได้สบายมากครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกท่านสำหรับบ้านหลังนี้ จุดเด่นของบ้านหลังนี้อยู่ที่ขนาดพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มากๆ และทำเลก็ตั้งอยู่ในย่านชุมชน มีอพาร์ตเมนต์ มีอาคารสำนักงานหลายแห่งที่ตั้งโดยรอบบริเวณนี้ ตัวบ้านจะใช้อยู่อาศัยเอง หรือจะดัดแปลงเป็นร้านอาหาร หรือคาเฟ่ก็สามารถทำได้ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมและราคาดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับ